เขาวางชีวิตลงที่พระบาท พระองค์เท่านั้นที่ข้าต้องการ เมื่อข้ากลับมาพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ท่ามกลางปัญหาร้องเรียกพระองค์ เป็นผู้เดียวที่ข้าต้องการ ข้าพร้อมชีวิตมอบแด่พระองค์ ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
ทรงอยู่ท่ามกลางเราเสมอ จะที่ไหนอย่างไรทรงคอย พระคุณพระองค์พันผูกต่อชีวิตข้า พระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป จะวันวานวันนี้เหมือนเดิม รักนิรันดร์พระองค์อยู่ตลอดไป ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใจด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์
ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใจด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์
ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใจด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่ ใจด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซู ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยก บาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำผมได้มีโอกาสแบ่งปันและได้มาเจอพี่น้องผ่านวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับวันนี้ให้เรามาดูในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อที่สิบเจ็ด พี่น้องครับในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่า เมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้วจึงตรัสกับพวกเขาว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักที่มาจากพระเจ้าเราสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงเวลานี้ขอพระองค์ทรงเปิดหูตาใจของเราที่จะเรียนรู้พระประสงค์ของพระองค์ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ในเวลานี้ข้าพระองค์ฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดผมจะอ่านอีกครั้งหนึ่งซึ่งได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าเมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้วจึงตรัสกับพวกเขาว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป พี่น้องครับประเทศไทยก็เริ่มเข้าสู่ ฤดูร้อน และก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆปี และปีนี้ก็เป็น ปีที่รู้สึกว่าหนักเหมือนกันในเรื่องของปัญหาหมอกควัน และหมอกควันที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็ทำให้สุขภาพเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในการออกไปข้างนอก ดังนั้น อยากให้พี่น้องระวังตัวป้องกัน ในการที่จะใส่หน้ากากนอกจาก ป้องกัน ไวรัสโคโรนาเราต้องการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยพี่น้องครับ เช่นเดียวกันในวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องเป็นเรื่องของ การเปรียบเทียบของคนที่แข็งแรงกับคนที่ไม่แข็งแรง พระเยซูบอกว่าพระเยซูไม่ได้มาเรียกคนที่แข็งแรง เพราะคนที่แข็งแรงไม่ต้องการหมอ แต่พระเยซูมาเรียกคนที่ไม่แข็งแรงเพื่อเขาจะรับการรักษา นั่นก็คือคนบาปที่จะ กลายเป็นคนชอบธรรม ไม่ใช่คนที่คิดว่าตัวเองชอบธรรม พระเยซูไม่ ได้มาเพื่อคนอย่างนั้นที่คิดว่าตัวเองชอบธรรม พี่น้องครับ ในพระธรรมมาระโกก่อนที่จะมาถึงบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดนี้ก็เป็นพูดถึงสิ่งที่พระเยซูได้เริ่มทำพันธกิจของพระองค์ พระองค์ได้ทรงเริ่มขับไล่ ผีโสโครกกำลังเริ่มในการที่จะรักษาคนโรคเรื้อน รักษาคนง่อย และพระองค์ทรงสำแดงสิทธิอำนาจที่อยู่เหนือผีมารซาตาน และมีฤทธิเดชเหนือสิ่งเหล่านั้น และในตอนนี้ก็เป็นเมื่อพระเยซูได้ทำการอัศจรรย์หลายๆอย่าง จนถึงบทที่สองข้อที่สิบสาม พระเยซูก็ได้เรียกคนเลวี และก็ที่อยู่ด่านภาษี และก็ไปกินข้าวกับคนเก็บภาษี ทำให้ พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีในข้อที่สิบหก เมื่อเห็นอย่างนั้นก็บอกว่าพระเยซูไปเสวยอาหารกับคนบาป และพวกเก็บภาษีอย่างนั้นได้อย่างไร พี่น้องครับ เมื่อเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรม และพระเยซูไปอยู่กับคนบาป และคนอย่างนั้น พระเยซูก็บอกเขาว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอ และก็พระเยซูก็ไม่ได้มาเพื่อที่จะเรียกคนที่เห็นว่าตัวเองชอบธรรม แต่มาเรียกคนบาป ร่างกาย เช่นเดียวกัน การเปรียบเทียบในพระธรรมตอนนี้ที่ผมได้รับก็เหมือนร่างกายของเราที่ไม่สบาย ร่างกายที่ไม่แข็งแรง สิ่งที่เรานึกถึงและสิ่งที่เราต้องการนั้นก็คือหมอ และเมื่อเราต้องการที่อยากจะเจอหมอ เราก็ต้องไปที่โรงพยาบาล และการไปโรงพยาบาล เหตุผลหลักๆก็ คือการไปพบหมอใช่ไหมครับ การไปพบแพทย์เพื่อหาวิธีการรักษาในสิ่งที่เราเป็น เพื่อที่จะเราจะทานยาหรือทำการรักษาตามขั้นตอนที่แพทย์สั่ง เพื่อเราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายที่อ่อนแอก็ทำให้เราไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิต และเราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนปกติ ถ้าชีวิตของเราหรือร่างกายของเราเกิด อ่อนแอหรือเกิดไม่สบายขึ้นมาเช่นเดียวกันพี่น้องครับชีวิตฝ่ายวิญญาณที่อ่อนแอหรือชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เต็มไปด้วยความบาปนั้นจะพบกับสันติสุขที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้าได้อย่างไร จิตวิญญาณของเราที่ สกปรกและเต็มไปด้วยความบาปก่อนที่เราจะมาพบ พระเยซูเราก็อยู่กับความทุกข์แต่เมื่อเราเจอกับพระเยซูผู้ซึ่งมา ตายแทนความบาปของเราบนไม้กางเขนและชำระล้างบาปของเรา โดยพระโลหิตของพระองค์เราก็พบสันติสุขที่แท้จริงเพราะว่านั่นเป็นความรอดที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองแต่เราสามารถได้รับ ได้ผ่านทางพระเยซูคริสต์พี่น้องครับในพระธรรมตอนนี้ในพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดก็เป็นสิ่งที่หนุนใจผมและเป็นพระพรที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องว่าเราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนที่ไม่สบายเป็นคนที่อ่อนแอและเป็นคนที่เต็มไปด้วยความบาปถ้าเราไม่ยอมให้พระเยซูรักษาและไม่ยอมให้พระเยซูทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและความบาปที่เรามีนั้นเราไม่สามารถที่จะรักษาได้ด้วยขั้นตอนหรือด้วยวิธีการของเราเองมีเพียง คนเดียวที่ทรงสามารถรักษาได้นั่นก็คือพระเยซูดังนั้นพระเยซูจึงบอกว่าพระเยซูไม่ได้มาเพื่อ เพื่อ เรียกคนที่เห็นว่าตัวเองชอบธรรมเพราะว่าพระเยซูมาเพื่อเรียกคนที่เห็นว่าตัวเองนั้น อธรรมเพื่อให้คนนั้นเป็นคนชอบธรรมผ่านทางพระเยซูคริสต์นั่นเป็นเป้าหมายที่พระเยซูเสด็จมาบนโลกนี้ด้วยดังนั้นสิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือว่าเราต้องถ่อมใจและยอมรับว่าเราเป็นคนบาปและต้องการให้พระเยซูเป็นคนที่รักษาเราพี่น้องครับผมอยากจะเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งว่าการไปโรงพยาบาลนั้นบางครั้งนั้นเป็นเหมือนการไปโบสถ์ ผมจะเปรียบเทียบให้เราเข้าใจง่ายๆตามความเข้าใจของผมก็คือว่า โรงพยาบาลนั้นเป็นเหมือนคริสตจักรที่เราต้องไปเมื่อเราไม่สบายร่างกายที่ไม่สบายไปโรงพยาบาลจิตวิญญาณที่รู้สึกอ่อนแอนั้นก็ไปคริสตจักร และการที่ไปโรงพยาบาลนั้นเป้าหมายก็คือการไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาการไปคริสตจักรเป้าหมายก็คือการพบพระเจ้าเพื่อเราจะรับการทรงรักษาฝ่ายจิตวิญญาณเช่นเดียวกัน พี่น้องครับถ้าเราไปโรงพยาบาลและไปพบแค่พยาบาลหรือไปพูดคุยกับคนไข้นั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่ถูกต้องอย่างแน่นอน และเมื่อเราทำอย่างนั้นเราไป พบแค่พยาบาลหรือไปพบแค่คนไข้ที่มา โรงพยาบาลเหมือนกันเราจะไม่ได้รับการรักษาใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราไปพบแพทย์เราก็จะรับคำแนะนำเราก็จะรับยาและรับการรักษาจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกันเมื่อเราไปคริสตจักรเราไม่ได้มีเป้าหมายแค่ไปพบอาจารย์ที่เทศนาเก่งๆหรือไปพบสมาชิกเพื่อทำกิจกรรมที่รู้สึกสนุกมากกว่าอยู่ที่บ้านเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราไปคริสตจักรเพื่อเป้าหมายอย่างนั้นจิตวิญญาณของเราที่มีปัญหาก็จะไม่ได้รับการรักษา พี่น้องครับการไปโรงพยาบาลไม่ใช่เฉพาะตอนที่เราไม่สบายเท่านั้นตอนที่เราสบายก็เช่นเดียวกันเราไปในการที่ไปตรวจสุขภาพชีวิตของเราจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกันบางครั้งผมเข้าใจว่า ในพระธรรมตอนนี้กำลังบอกว่าเราต้องไปคริสตจักรในการที่จะไปพบพระเจ้าเพื่อเราจะตรวจสอบจิตวิญญาณของเราว่ามีสิ่งอะไรที่บกพร่องหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ เข้มแข็งอยู่แล้วเราก็ต้องการที่จะให้เข้มแข็งขึ้นนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อในการที่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหรือมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือจุดไหนที่บกพร่องก็รีบรักษาเพื่อที่จะไม่ให้มันมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นพี่น้องครับพระธรรมตอนนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจผมเลยจะแบ่งปันให้กับพี่น้องเป้าหมายของเราในการไปคริสตจักรชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตคือการที่เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปและเรายอมให้ พระเจ้าผู้ซึ่งเป็นเหมือนแพทย์ที่จะรักษาในสิ่งที่ผิดปกติในชีวิตของเรานั้นให้หายพี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังในการดำเนินชีวิตของเรา จงเรียนรู้และยอมรับว่าเราเป็นคนอ่อนแอและเราเป็นคนบาปและจิตวิญญาณของเราก็เต็มไปด้วยความบาปที่สกปรกแต่เมื่อเราพบพระเยซู และเรายอมรับว่าพระเยซูเป็นแพทย์เมื่อนั้นแหละเราจะรับการชำระล้างและเราจะรับการรักษาให้หายโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้า อย่าลืมเป้าหมายในการมาคริสตจักรเป้าหมายหลักคือ เรามาพบพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังชีวิตของเราและ ให้เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในการที่จะพบพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าถ่อมใจในการที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่อ่อนแอและต้องการได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ใน ตอนนี้ที่ทรง หนุนจิตชูใจชีวิตของเราในการเรียนรู้ในการที่จะถ่อมใจในการที่จะเรียนรู้ว่าจิตวิญญาณของเราต้องการพระเจ้าผู้ซึ่งเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐในการที่จะเยียวยารักษาเสริมกำลัง ตรวจสอบชีวิตฝ่ายวิญญาณที่กำลังอ่อนแอเพื่อจะรับการเสริมสร้างให้เข้มแข็งเพื่อเราทั้งหลายจะเข้มแข็งในการที่จะรับใช้งานของพระองค์อย่างเต็มความสามารถเต็มประสิทธิภาพตามพระประสงค์ของพระองค์ที่ทรงมีอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายเราทั้งหลายฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายไว้กันไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ